ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเล่นหนูชื่อว่าออมค่ะ
เราเล่นตัว
ชื่อจริง
เรา
เด็กหญิงธัญพิชานามสกุลฤทธิประวัติค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องตุ๊กตาไม่สบาย มีตุ๊กตาตัวหนึ่งตัวร้อน
ตุ๊กตาไม่ไป
เป็นตุ๊กตาของแดง
ตุ๊กตาไป
แดง คุณแม่ซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้แดง
ตัวแดง
แดงก็เลยคิดว่าตุ๊กตาของตัวเองไม่สบาย
มานี่มานี่แล้ว
ก็เลยเอายาขมๆมาให้ตุ๊กตาสีชมพูกิน แต่พอกลางคืนตุ๊กตาก็ยังตัวร้อนเหมือนเดิมยังไม่หายดี แดงก็เลยไปบอกใครต่อใครว่า ตุ๊กตาของตัวเองไม่สบาย แล้วก็เลยไปบอกคุณแม่ว่า คุณแม่คะตุ๊กตา ของหนูตัวร้อนไม่สบายค่ะ สงสัยหนูจะต้อง นอนเฝ้ามันทั้งคืน แม่ของแดงก็เลยบอกว่า ทำไมถึงลูกไม่เอาตุ๊กตาของลูกไปวางไว้บนเตียง แล้วก็ หนูก็นอนเฝ้าตุ๊กตาไว้เลย แดงก็เลยบอกว่าดีจริงๆเลยค่ะ
ดีจริงๆเลยค่ะ
แล้วพอทีนี้แดงก็เอาเตียงของตุ๊กตาเอามาวางไว้บนเตียงของแดง แล้วแดงก็นอนเฝ้าตุ๊กตา แล้วแดงก็จะบอกคุณแม่ว่า แดงจะไม่นอนทั้งคืน แต่พอเวลาผ่านไปไม่กี่นาที แดงก็บอกกับตัวเองว่า จะนอนหลับ จะพักตาของตัวเองแค่ 2-3 นาที แล้วแดงก็เผลอหลับ แดงเผลอหลับไปตั้งนาน แล้วแดงก็เห็นตุ๊กตาของแดง เห็นตุ๊กตาของแดง ค่อยๆคลานไปหยิบลูกกวาด แล้วแดงก็บอกว่า แกนิสัยไม่ดี ฉันรู้แล้วว่าทำไมถึงแกเป็นไข้ ไม่สบายตัวร้อน เพราะว่ากินขนมหวานมากๆ ทำให้แกไม่สบาย คุณแม่ได้ยินเสียงของแดง คุณแม่ก็เลยเข้าไปดูในห้อง แล้วแดงก็เล่าเรื่องของคุณ แล้วแดงก็เล่าเรื่องของ ที่แดงเห็นให้คุณแม่รู้ คุณแม่พอคุณแม่ไปมองที่ ที่ตุ๊กตาก็ยังเห็นตุ๊กตานอนหลับปุ๋ยอยู่เหมือนเดิม แล้วก็หลับดีด้วย แล้วพอไปมองที่ลูกกวาดก็ยังเห็นปิด สนิทดี แล้วพอถึงแดงก็พูดด้วยความงงๆว่าปากี้มันยังกินอยู่เลย แล้วแม่ของแดงก็เลยบอกว่า ลูกนอนหลับอยู่ ทั้งคืน ลูกนอนตั้งแต่ นี่มันเที่ยงคืนแล้ว ลูกนอนตั้งแต่ค่ำๆแล้วพอทีนี้ แดงก็
แดงก็
ละเมอ
ละเมอ
แดงก็เอามือไป
ว่าตุ๊กตาของแดง
หา ดูตุ๊กตาของ
แอบกินลูกกวาด ของตัวเอง
ตัวเอง
จบยังคะ?